สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ สำหรับเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำก็ปรับบวกขึ้นมาได้ สี่จุดเก้าศูนย์ เหรียญนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบจุดเก้าศูนย์ มีความเคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ นะคะ ราคาทองคำปิดปรับบวกขึ้นมาได้ก็เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ และหลังจาก ผ่านพ้นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐไปแล้วนะคะ นักลงทุนก็หันมาให้ความสนใจกับปัญหาหน้าผาทางการคลัง หรือว่า fiscal cliff ของสหรัฐนะคะ แล้วก็หวังว่าสหรัฐจะมีนโยบายอัดฉีดเงินเพิ่มเติม หลังจากที่ประธานาธิบดีโอบามาได้รับเลือกตั้งอีกสมัยหนึ่งนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำบวกขึ้นได้ ห้าสิบสาม เหรียญนะคะ หรือ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีกรอบความเคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด นะคะ คาดว่าในสัปดาห์นี้ราคาทองคำก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วก็แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ โดยในช่วงเช้าวันนี้ราคาก็เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะคะ สำหรับข่าวที่จะมีผลต่อราคาทองคำในสัปดาห์นี้ก็คือ ประเด็นเรื่องการประชุมรัฐมนตรีคลังยูโรโซนในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเราต้องติดตามดูว่าทางยูโรโซนจะอนุมัติให้เงินช่วยเหลือกับกรีซได้ทันภายในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้หรือเปล่านะคะ โดยในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ กรีซก็ทางทรอยก้าก็ประเมินว่ากรีซสามารถดำเนินตามมาตรการ รัดเข็มขัดได้ตามเงื่อนไขนะคะ ในถ้าหากว่ายืดเวลาให้กรีซไปอีก สอง ปีนะคะ ส่วนทางด้านรัฐสภาของกรีซก็ผ่านงบประมาณปี ห้าหก ด้วยคะแนนเสียง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ แต่ว่าทาง อี ยู ยังไม่ได้ให้เงินช่วยเหลือนะคะ ยังต้องรอข้อสรุปจากทรอยก้าก่อนนะคะ สำหรับวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็เป็นเส้นตายที่กรีซ มีกำหนดที่จะต้องใช้เงิน ห้าพัน ล้านยูโรนะคะ ถ้าหากว่าทางยูโรโซนไม่ให้นะคะ แล้ว <coughs> ทางยูโรโซนจะมีมาตรการกับกรีซอย่างไรต่อไปนะคะ เราก็ต้องติดตามดู ส่วนการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ก็ออกมาค่อนข้างดี ดัชนีราคาสินค้านำเข้าบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ดีกว่าคาดนะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็อยู่ที่ระดับ แปดสิบสี่จุดเก้า นะคะ ดีกว่าคาด แล้วก็ดี เอ่อ นับตั้งแต่ดีที่สุดนะคะ นับตั้งแต่เดือน กรกฎาคมปี ห้าสิบ นะคะ ส่วนยอดยอดสต็อกสินค้าภาคค้าส่งก็เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็พุ่งขึ้นเกินคาดเช่นเดียวกันนะคะ ทางด้านดัชนีดาวโจนส์นะคะ บวกได้เล็กน้อย สี่จุดหนึ่งศูนย์ จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน เม็กบวกขึ้นมาได้เกือบหนึ่งเหรียญนะคะ ปิดไปที่ แปดสิบหก เหรียญ เอส พี ดี อาร์ ขายทองออก ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ตันนะคะ เงินยูโรโซนก็ยังอ่อนค่าอยู่นะคะ เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี่ก็จะเห็นว่าราคาทองคำสามารถพ้นกรอบคู่ขนานที่เป็นดาว downtrend line ในระยะสั้นขึ้นมาได้แล้วนะคะ ก็จะมีแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะคะ ซึ่งเมื่อวันศุกร์ก็เข้าไปใกล้ๆนะคะ เกือบชนแล้วนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นก็มีแรงขายทำกำไรแล้วก็อ่อนตัวลงมานะคะ เราก็ยังมองแนวต้านบริเวณนี้นะคะ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ถ้าผ่านไปได้ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะคะ บริเวณนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ส่วนแนวรับนะคะ แนวรับแรกก็มองที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ถัดมาที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะคะ ใกล้ๆบริเวณนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ก็ยังมองว่าราคาเนี่ยจะเคลื่อนไหวในกรอบนี้อยู่ ซึ่งถ้าหากวันนี้ชนแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ไม่ผ่าน ก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงมาบริเวณแนวรับ แนวรับแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถัดมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะคะ นักลงทุนที่จะซื้อก็รอซื้อเมื่ออ่อนตัวนะคะ บริเวณแนวรับ หนึ่งเจ็ดสองห้า หรือว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า สรุปแนวรับนะคะ รับ รับแรก หนึ่งเจ็ดสองห้า แล้วก็ถัดมาที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท ClassicGoldFutures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ